สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับยนตรกรรมสุดหรูที่หลายคนรอคอย นี่คือ Mercedes-Benz รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือระดับเรียกได้ว่าเป็นอีกก้าวของความสมบูรณ์แบบจากค่ายดาวสามแฉกเลยก็ว่าได้ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับดีไซน์ใหม่ของ Mercedes-Benz สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราแต่เพิ่มเติมความโฉบเฉี่ยวที่ดูสปอร์ตขึ้น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจน ไฟหน้าแบบดิจิตอลไลท์โฉมใหม่ทั้งเฉียบและฉลาดพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวดูทันสมัยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยช่วยเสริมความมั่นใจและสง่างามในทุกการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซลและรุ่น Plug-in Hybrid ที่สำคัญคือการมาของขุมพลัง อี คิว Boost แบบ Mild Hybrid ที่ช่วยให้การเร่งแซงนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น รุ่นที่ได้รับความนิยมเช่น E-Class หรือ จี แอล ซี มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ที่ให้พละกำลังกว่า สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เก้า G-Tronic ที่ตอบสนองไวแต่ยังขับขี่ได้เรียบเนียน และถ้าใครชอบความแรงเป็นพิเศษ เอ เอ็ม จี Line ก็ยังมีให้เลือกเหมือนเดิมครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร บอกได้เลยว่าโลกภายในเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนครับ Mercedes-Benz สองพันยี่สิบห้า ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้นด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ไม้ลายใหม่หรือแม้แต่ลายอลูมิเนียมสุดโมเดิร์น เบาะนั่งทรงสปอร์ตนุ่มสบายปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและนวดในบางรุ่น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสี่จุดสี่ นิ้วเชื่อมต่อระบบ MBUX Generation ล่าสุดตอบสนองไวขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยที่ฉลาดขึ้นเยอะ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันที่ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น ทั้งระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคันระบบช่วยเบรกฉุกเฉินการเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติบนทางด่วน หรือที่เรียกว่า Active Distance Assist ดี ไอ เอส ที อาร์ โอ เอ็น ไอ ซี ซึ่งทำงานได้แม่นยำและนุ่มนวลมากขึ้น ถ้าพูดถึงราคาก็ต้องบอกว่าคงความพรีเมียมเช่นเคย โดยรุ่นเริ่มต้นของ C-Class ปี สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านบาท ส่วน E-Class ใหม่จะเริ่มที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท ขยับไปถึง จี แอล อี หรือ S-Class ก็อยู่ในระดับ ห้าถึงสิบ ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า หรือ Audi เอ หก แล้ว Mercedes-Benz ยังคงได้เปรียบในเรื่องความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า โดยเฉพาะเรื่องของระบบความปลอดภัยและความนุ่มนวลในการขับขี่ สรุปแล้ว Mercedes-Benz สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ระดับพรีเมียมไว้ได้อย่างมั่นคง ทั้งด้านดีไซน์ที่ดูแพงสมรรถนะที่ลงตัวเทคโนโลยีที่ฉลาดล้ำและความปลอดภัยที่ไว้ใจได้สำหรับใครที่กำลังมองหารถหรูที่ขับขี่สบาย มีเอกลักษณ์และคงมูลค่าในระยะยาว Mercedes-Benz ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่น่าสนใจมากครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ Mercedes-Benz โฉมใหม่นี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราสำหรับคลิปรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆแบบเจาะลึกอีกมากมายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ